สวัสดีครับ พบกับผม เดีย diy by myhome com วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับไอเดียการนำ ไม้แขวนเสื้อนะครับมาประดิษฐ์เป็นโต๊ะเล็กๆนะครับเป็นโต๊ะไว้สำหรับนั่งจิบกาแฟเล่นคอมพิวเตอร์นะครับแล็ปท็อปคอมพิวเตอร์นะครับสามารถพับแล้วก็เคลื่อนย้ายได้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในวันนี้นะครับมีอะไรกันบ้างครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะนำ ไม้แขวนเสื้อนะครับ2ไม้ด้วยกันนะครับ มาประกอบให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นขาของโต๊ะนั่นเองนะครับโดยที่ผมก็จะใช้นะครับเป็นคีมหนีบนะครับแล้วก็หมุนออกนะครับพอดึงออกแล้วเนี่ยเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ จำนวน2ชิ้นนะครับแล้วก็นำมาประกอบเข้าด้วยกันจากนั้นผมก็จะนำ อันนี้ก็จะเป็นบานพับประตูนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน3รูนะครับเราก็จะนำไม้แขวนเสื้อนะครับไปเจาะ นะครับตำแหน่งให้ได้3รูเช่นกันนะครับให้เท่ากับบานพับประตูนะครับจากนั้นเราก็นำมาประกอบเข้าด้วยกันนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ครับหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โดยที่เราจะประกอบบานพับนะครับให้อยู่อีกด้านหนึ่งแบบนี้นะครับให้เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำอันนี้ก็จะเป็นแท่งไม้นะครับขนาดความยาวก็จะเท่ากับ บานพับนะครับเจาะรูนะครับ ให้ได้ตำแหน่งนะครับเท่ากับบานพับประตูเช่นกันนะครับ3ตำแหน่งแบบนี้นะครับต่อไปนะครับผมก็จะนำแผ่นไม้ยางนะครับเป็นหน้าโต๊ะอันนี้ก็จะเป็นเศษไม้จากงานคนก่อนนะครับก็จะมี ความยาวนะครับ60 คูณ 35 เซนติเมตรนะครับ ก็มาประกอบเข้ากับขาของโต๊ะนะครับที่ทำจากไม้แขวนเสื้อนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมาดูวิธีประกอบกันเลยนะครับ ครับหลังจากที่ประกอบนะครับขาโต๊ะนะครับเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับไปนะครับแล้วก็ประกอบ เช่นเคยนะครับอีกฝั่งหนึ่งให้เสร็จนะครับเพราะว่าโต๊ะต้องมี2ฝั่งในการรับน้ำหนักนะครับ ครับหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วทั้งหมดนะครับก็จะเป็นแบบนี้ลักษณะปึ๊บนะครับ โต๊ะก็สามารถพับเก็บได้นะครับจะพกพาหรือเอาจะไปวางที่ไหนก็ได้สะดวกสะดวกนะครับแบบนี้ ครับเสร็จแล้วนะครับไอเดีย การทำโต๊ะนะครับ จากไม้แขวนเสื้อเล็กๆนะครับก็ประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับโดยที่ผมจะตั้งชื่อให้ว่าเป็น Mini Hanger Table นะครับง่ายๆนะครับลองทำดูอย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอดีๆกับผมเดีย diy by myhomemac.com และนิตยสาร My Home วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปละกลับบ้าน